เอาละครับบอลวันนี้ Thai League Show ขออนุญาตมาเยี่ยมถึงบ้าน
ครับครับผมยินดีฮะยินดีเลยยินดีเลย
JP7
ครับ
เจ็บตรงไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ คือเจ็บที่หัวเข่าด้านขวาครับเป็นอาการของACL หรือว่าเขาเรียกกันเอ็นไขว้หน้าขาดแต่ว่าตอนนี้ผมว่ากายภาพอยู่ก็มีลุ้นกลับมาได้เร็วแต่สุดท้ายแล้วผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เส้นเอ็นที่มันต่อมันสมบูรณ์ก่อนดีกว่าครับ
โอเควันนี้เราจะมี7คำถามสนุกๆนะมาคุยกับ
ครับได้เลยครับได้เลย
จักรพันธ์พรใสนะฮะ
ครับ
เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะมี 400-500 คู่ถึงไหม
ครับประมาณ400กว่าจะผมว่าน่าจะแตะ500ครับ
แล้วที่วางอยู่ข้างหน้านี่มีคู่ไหนแนะนำไหม
อยากแนะนำก็คือตัวนี้ครับมันเป็น รองเท้าที่ custom นะครับเป็นมีช่างที่เขาทำ paint คนหนึ่งเขารู้ว่าผมชอบสไปเดอร์แมนมากเขาก็เลยแบบอยากทำลายสไปเดอร์แมนลงไปในรองเท้าให้กับผมลงใช้ลงเล่นในสนามอะไรเงี้ย
ทำไมถึงชอบสไปเดอร์แมน
คือผมดูหนังตอนช่วงม.ปลายช่วงเข้ามหาลัยแล้วก็ ตอนนั้นปีเตอร์พาร์เกอร์กำลังเข้ามหาลัยพอดีมันเป็นช่วงเหมือนวัยใกล้ๆเราแล้วก็ดูแล้วมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจใน การใช้ชีวิตในการตามหาฝันของเราครับมันทำให้เรา มีพลังนะครับก็เลยชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
คิดถึงการ ลงเล่นมากน้อยแค่ไหน
โอ้โฮ มากๆเลยครับต้องบอกว่าโคตรคิดถึงเลยครับเพราะว่าเราเคยอยู่กับฟุตบอลทุกวันเราเคยลงซ้อมแล้วเคยลงไปเล่นอยู่ทุกวันแล้วถ้าผมกลับไปผมน่าจะกลับไปเล่นฟุตบอล ได้ดีกว่าเดิมก่อนที่จะเจ็บเยอะมากเลยผมว่า
ในช่วงที่ไม่ได้ลงสนามไม่ได้ซ้อมนี่
ครับ ครับ
จักรพันธ์พรใสทำอะไรบ้าง
ดูบอลเหรอครับผมว่าดูบอลหลักๆดูบอลแล้วก็มีแอบเล่นกีตาร์ ร้องเพลงคลายเครียดของตัวเองเล่นเกมบ้างอะไรบ้างเพราะว่า ไม่อยากให้มันว่างจนมันฟุ้งซ่านเกินไปครับ
ทีมงานก็เลยไป
ครับผม
จิกกีตาร์มาให้เลย
อะฮะโอเค <chuckles>
และฉันจะรอต่อไป จะรอเธอ
ล่าสุดนี่ วันก่อนเห็นไปดูเพื่อนซีนะฮะชก
ครับ
ต่อยมวย
อ๋อครับผมครับ
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับสนุกดี
Thai League Show ถามว่าถ้าเลือก ต่อยในไทยลีกสักคนหนึ่งไทยลีกซอบอกว่า
ครับ
ซีโรจน์ฉัตรทอง
โอ้โฮเออก็น่าดูนะน่าดูนะ
จักรพันธ์เพื่อนซีฟันธงหน่อย
โอ้โฮถ้าต่อยซีโร่เหรอครับผมว่าร่วงครับร่วงไม่ใช่ซีโร่นะรีซอร์ร่วงแน่นอนครับ
แต่จักรพันธ์คงไม่คิดไปเข้าวงการ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าผมไม่ชอบอะไรพวกนี้ครับ
เราเคยคิดไหมว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นนักบอลเนี่ยอาชีพที่เราทำเห็นว่าจบวิศวะใช่ไหม
ไม่จบครับไม่จบเรียนเข้าไปเรียนเฉยๆเพราะว่าพอมาเป็นนักฟุตบอลมันก็เรียนไม่ไหวตรงนั้นก็เลย
เอา
ย้ายมาเรียนอีกที่หนึ่งซึ่งก็เรียนอะไรเรียนโลจิสติกส์หรือถ้าบ้าๆหน่อยก็อาจจะ ไปเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยไปร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผมก็คิดอยู่นะพี่ผมฝันผมอยากลองเป็นนักดนตรีดูผมอยากไปเล่นดนตรีกลางคืนร้องเพลง ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะเห็นผมที่ร้านอาหารสักร้านหนึ่งครับร้องเพลงอยู่ได้ครับ
แฟนบอลหน่อยฮะอาจจะเป็นแฟนบอลราชบุรีหรือแฟนบอลที่ชื่นชอบ JP7 มา
ครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันดีกว่าที่เข้ามาทุกช่องทางนะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมบาดเจ็บจนถึงเข้าผ่าตัดรวมถึงตอนนี้กายภาพอยู่ก็ยังมีส่งกำลังใจมาให้เรื่อยๆซึ่ง ก็อีกไม่นานครับเดี๋ยวจะกลับไปลงเล่นในสนามก็ อยากให้ทุกคน รอคอยวันนั้น
โอเคก่อนที่จะปล่อยให้บอลไปพักผ่อนนะฮะเดี๋ยวให้บอลพา ทัวร์
ได้เลยได้เลยได้เลย
คลังสตั๊ดสักนิดนึง
มีหลายคู่อยากจะอวดนะครับมีหลายคู่เลยครับ
จัดมา
อ่ะโอเคเดี๋ยวอยากให้ดูมุมนี้ก่อนดีกว่า มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆนะครับเป็น ผมชอบมุมนี้ที่สุดละเพราะมันเป็นรองเท้าที่ผมใช้มาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เข้าวงการมาตั้งแต่มาคัดตัวพวกนี้มาคัดตัวแล้วจากนั้นก็ใช้ พวกนี้ในการเล่นช่วงปีแรกๆนี่มี นี่ด้วยนะครับมีลายเซ็นโรนัลดินโญ่ด้วยอันนี้เป็นรองเท้าของ signature เขาเองที่ผลิตรีเมคมาเหมือนกันมีแค่1,000 คู่ทั่วโลกนะครับอันนี้คือแพงสุดละในห้องเนี้ยผมว่า มันเป็นคู่ที่เฉลิมฉลองที่คริสเตียโนโรนัลโดได้บัลลงดอร์แต่ว่ามีแค่333คู่ทั้งโลก